สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายเอฟซีสาวน้อยที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่เด็กสกลคนบ้านขมิ้นนี่คือเก่าครับพี่น้อง ขณะนี้เวลา 4 โมงแลงครับพี่น้องครับ ตอนนี้ลุงตู่ก็อยู่บ้านป๋าอำนาจครับ มาซอยงานป๋าอำนาจอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ พบกันวันนี้วันที่ 16 วันพฤหัสที่ 16 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2564 ครับพี่น้อง ได้ยินข่าวแต่ว่าหวยออก 38 38 น้องเมย์ว่าครับ โอ้ย แม่สุภาพถืกหวยอีกแล้ว เพิ่นว่าจั่งซั้นครับ เพราะว่าอันหวยเพิ่นน่ะ 38 ครับ ปลาไหล 38 ตัว เต่าสี่ตัวครับ เพิ่นว่าครับพี่น้อง อาจารย์สมชัยก็ซื้อลอตเตอรี่ประมาณ 100 ใบเพิ่นครับพี่น้อง โอ้ย ตอนนี้ก็อยู่บ้านป๋าอำนาจก็สิมีกางเต็นท์ก่อนครับมื้อนี้ เต็นท์ห้าหลัง อันนี้หากะมาสามหลังครับพี่น้องครับ สามหลัง แล้วก็ไปขนมาแต่หมู่ 14 แล้วก็สิมีเก้าอี้อีก 100 ตัว เดี๋ยวเต็นท์อยู่หมู่ 9 อีกสองหลังเป็นห้าหลังครับพี่น้องครับ นี่ครับ ช่วงนี้ก็มีทีมงานซอยกันอยู่สามคนสี่คนกับลุงตู่นะครับ นี่มีแบงค์ มิก แล้วก็พี่สมหมายครับ นี่นะครับ ถ่ายเบื้องหลังให้เบิ่งแน่ได้ว่าลุงตู่ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอย่างนี้ได้นะครับ ช่วงนี้กำลังพักยกอยู่ ตอนนี้ก็สิมากางต้งกางเต็นท์กางเก้าอี้จัดสถานที่ซอยเพิ่นนะครับพี่น้องครับ 3 ค่ำครับ มื้ออื่นก็สิเป็นมื้อที่ 17 งานเพิ่นก็มื้อ 18 ครับ ก็เริ่มแล้วล่ะครับพี่น้อง มาเด้อ ผู้ใดใกล้ๆ ก็มาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ป๋าอำนาจครับ มื้อนี้ครับ เป็นงานป๋าอำนาจเลี้ยงบุญบ้าน ปีที่ 3 แล้วครับพี่น้องครับ ปีนี้เป็นปีที่ 3 ครับ โอ้ สุดยอด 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 สวัสดีแม่สุภาพเด้ ว่าถืกหลายจะบ่แม่สุภาพ มันพันคูณพันครับ บอกว่าซื้อเด้อแม่สุภาพเด้อ 38 เพราะว่า นำหาเต่ากับปลาไหลนะครับ เต่าสี่โต ปลาไหล 38 โต ปล่อยเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่ามันเอาอีหลีจักเพิ่นสิซื้อหรือบ่ซื้อครับ ยังว่าอยู่ครับพี่น้องครับ อย่าว่าได้บ่ได้ซื้อสิ โอ้ย งานเข้า เอา บรรยากาศจะเล็กน้อยก็จะได้เบิ่งอีกครับ ตอนนี้ก็สิสต็อปหยุดกล้องไว้ซะก่อนครับ ตอนนี้ก็สิขนเต็นท์ลงก่อนครับ เดี๋ยวเต็นท์ครบห้าหลังแล้วก็สิเอาเก้าอี้อีก 100 ตัวครับพี่น้อง เอา โปรดติดตามตอนต่อไปนะพี่น้องเด้อ หลังจากที่เอาเต็นท์มาแล้วนะครับ เก้าอี้ โต๊ะครับพี่น้อง <laughs> โต๊ะแล้วก็เหลืออีกเต็นท์อีกสองนะครับพี่น้อง โอ้ ทีมงานครับ มีแค่นี้แหละครับพี่น้องเนี่ย ทีมงานกองทัพงูเห่าครับ โอ้ย อลังการงานสร้าง รอตลอดกาล สวัสดีครับป๋า <laughs> ว่า ฮะ รถ กุญแจรถบ่ อยู่รถแต่แล้ว เฮ็ดจะได้สิได้กินกัน เฮ็ดจะได้สิได้กินจุครับ หรือว่าสั่งหมู สั่งหมูห้าหกตัว เฮ็ดจะได้สิได้กินจุเนื้อ เป็นตำนานเหรอครับ เป็นตำนานซอยจุเหรอ ปกติแล้วนะ มางานป๋าอำนาจบ่เคยพลาดนะ จุเนื้อพี่น้อง <laughs> อ่ะ โอเคครับ กดติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ นี่อัปเดตเคลื่อนไหวให้เบิ่งครับ นะครับ นี่แหละทีมงานนี่ครับ ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับนี่ ผู้อยู่เบื้องหลังป๋าอำนาจครับนี่ บ่แม่นผู้อยู่เบื้องหลังสาวน้อยนะ ผู้เบื้องหลังป๋าอำนาจครับ นี่แหละ ไปทางไหนอีกเป็นป๋านะ อันนี้ก็อยู่หมู่ 9 นะพี่น้องนะครับ นี่มาเอาเต็นท์นำกำนันนะครับ อีกสองหลังครับพี่น้องครับ นำทีมงานโดยนุกนิก ใจเย็น แล้วก็หัวหน้าเบิร์ดครับนี่ <laughs> สามสี่คนครับ เอาเต็นท์ครับนะครับ โอ้ มาเอาเต็นท์หมู่ 9 นี่สุดยอดนะครับพี่น้องครับนี่ กำนันผู้ใหญ่บ้านเพิ่นบริการอย่างดีครับนี่ โอ้ย เป็นตามาเซาอยู่ครับนี่ครับ นี่คือนะครับนี่ จัดแจงยกเต็นท์นับเต็นท์ยกซอยอย่างดีครับนี่ สวัสดีครับท่านกำนันครับ
ครับ สวัสดีครับ
ผม สวัสดีครับ โอ้ สุดยอด สุดยอด ล่ำซ้ำอ้วนครับนี่ครับนี่ <laughs> แต่ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านครับนี่ครับนี่ ไม่ได้เป็นกำนันแล้วครับ ปีเมื่อกี้นะครับพี่น้อง มา
อันนั้นพื้นหนึ่งอันนี้
โอ้ย เมื่อกี้นี่ ไอ้ขาเต็นท์ตกใส่หัวเกือบแตกครับพี่น้อง <laughs> ป๋าอำนาจว่าถ่าอยู่เพิ่นกำลังสิถ่ากางเต็นท์ ถ่าอีกสามหลังไปที่เพิ่นสิกางบ่ล่ะครับ หรือว่าตัวให้เขามาเอาเต็นท์ครับ โปรดติดตามตอนต่อไปพี่น้องครับ โอเคแล้วนะครับ ไปอย่างนี้สองหลังจบแล้ว ปั๊บวันนี้ครับ มากางเต็นท์ต่อครับพี่น้อง มื้อนี้ตามหน้าว่าสิกางเบิดเลย หาเต็นท์มื้อนี้ แล้วก็จัดโต๊ะจัดเก้าอี้เรียบร้อย คือจัดไว้ แต่ว่ามื้อนี้ไปหา 16 ปกติงานวันที่ 18 แม่นบ่ เอ้า ตามเจ้าภาพเพิ่นบอกครับ เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดไปปะ ตามมาครับพี่น้องครับ ฮอดแล้วครับพี่น้องครับ บ้านป๋าอำนาจ ตอนนี้ก็เพิ่นก็ตกแต่ง ตกแต่งไฟ ตกแต่งอหย่างอย่างดีครับพี่น้องครับ โอ้ เริ่มแล้วครับนี่ โปรดติดตามตอนต่อไปครับ เอาอีหยังวะ เจ้าของอันเป็นแผนกไฟ คือได้ไปจ้างไฟมา มันบ่งามบ่เจ้าของครับพี่น้อง <laughs> เออ โอ้ ไก่ย่างตับไม้ละ 10 บาท โอ้ย ยอดยอดยอด งานงาน คือเก่าเจ้าเก่าครับ สวัสดีครับคุณนายหลานครับ แม่ค้าแซ่บคือเก่าครับพี่น้องครับ ขายเบิดซุมื้อเลยนี่ แซ่บแซ่บไม้ละ 10 บาท เอ้า น้องแก้มก็มาเหรอ โอ้
มาฮอดค่ะ
ไปไหนมาไม่เห็นหลายใจแล้วนี่
ขายก๋วยเตี๋ยวอะ
ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่บ้าน โอ้
ขอนแก่น
ขอนแก่น ฮะ ไว้หัวอึ่งเปาะ เอา มาได้ มาได้บ่เนี่ย มาได้บ่ มาได้บ่ โอ้ย โบกไม้โบกมือแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ กางเต็นท์แล้วบ่ตา ทีมงาน เออ นี่คือเริ่มทยอยมาแล้วพี่น้อง เริ่มหลายแล้วครับพี่น้อง เออ ครับนี่ เป็นแต่อุ่นหนาฝาคั่ง อบอุ่นนี่แม่ แต่น้อยนี่แม่ อันนี้สองสามคนอยู่นะครับนี่ บาดนี้มาหลายแล้ว อันนี้เสาหลักกิโลป๋าอำนาจกัน ห้างมาแล้วครับนี่ครับนี่ บ่แม่นหยังนะครับ หม่องนี้นะเพิ่นเอาไว้กันรถ ย่านรถตก มันเคยตกหม่องนี้นะ เพิ่นก็เลยตั้งเสานี่ไว้ให้คนขับรถเห็นครับ ให้มีเสาบังไว้ มื้อซั่นแหละรถเลยมานี่ตกลงนี่หลายคันแล้วครับพี่น้อง โอ้ ตอนนี้กางไปแล้วสองหลังครับ อีกหลังหนึ่งยังบ่ทันได้กางครับ ก็สิกางอีกสองหลังทางนั้น มื้อนี้ก็คือสิบ่ได้ออกไปโดมสาวน้อยหรอกครับ เพราะว่างานลุงตู่ก็สิแล้วแล้ว เหลือแต่งานประดับกับงานจอก็ต้องถ่าป๋าอำนาจครับ เพิ่นเป็นผู้นำครับ ว่าจะเฮ็ดจั่งใดนะพี่น้อง แล้วการแล้วงานป๋าอำนาจนะครับ จั่งสิออกไปตุ้มโฮมอยู่โดมสาวน้อยอีกคือเก่าครับพี่น้อง จั่งถ่ายทอดความเคลื่อนไหวให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้กะมาซอยป๋าอำนาจก่อนครับ เพราะว่าบุญประจำปีเพิ่นครับ ปีที่ 3 แล้วครับนี่ สองมื้อ วันที่ 17 กับ 18 ครับ ส่วนในวันที่ 19 กับผู้ใหญ่บ้านก็สิเฮ็ดบุญเลี้ยงบ้านอีกครับ หม่องเซาเพิ่นกะ อันนั้นก็จั่งว่ากันครับพี่น้อง แล้วครับ ไปเลย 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 ผ่าน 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 เอา โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับ ยังบ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มานะครับ มาเป็นกำลังใจให้ป๋าอำนาจครับ มาซอยการซอยงานเพิ่นครับ ซอยเหลือกันไปครับพี่น้อง นั่น หัวหน้าแขกก็มาบัดนี้ โอ้ ต่อไปจะได้เฮ็ดคลิปไปหัวหน้าแขกด้วยนะครับ แขกหลอดคอกแหลด โอเคครับพี่น้อง ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไป ซื้อเลขซื้อหวยก็บ่ถืกครับ หวยแม่สุภาพกับแม่สุภาพไปถามมาแล้วก็ถืกอยู่ 500 บาทครับ โอ้ เสียดายไปซื้อ ซื้อตั้งแต่คนอื่น หวยเจ้าของบ่ซื้อครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า จากที่นี่ฝากไว้สวัสดีครับ